ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าสิบที่เที่ยวกาญที่ฮิตและบรรยากาศดีนะครับ หนึ่ง เมืองแร่สมศักดิ์บ้านป้าเกณฑ์ หากใครที่ชอบธรรมชาติและความเงียบสงบมุ่งตรงไปได้เลยที่เมืองแร่สมศักดิ์หรือที่รู้จักกันดีในนามบ้านป้าเกณฑ์รีสอร์ทตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ จากเมืองแร่เก่าร้างได้กลายมาเป็นที่พักสุดน่ารักกลางป่าเขียวสีป่าเขาสีเขียวขจีสุดเย็นช่ำ ที่มีทั้งธรรมชาติที่สวยงามและความอบอุ่นจากเจ้าของบ้านอย่างป้าเกณฑ์ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้พักผ่อนกับธรรมชาติอย่างเต็มที่แล้ว ยังจะได้ชิมลิ้มรสขนมเค้กอร่อยๆจากสูตรดั้งเดิมของป้าเกณฑ์อีกด้วย ใครอยากสัมผัสกับบรรยากาศเย็นสบายของภูเขาและกินเค้กสุดอร่อย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เมืองแร่สมศักดิ์ บ้านป้าเกณฑ์ สองสะพานมอญสังขบุรี สัญลักษณ์ที่สำคัญแห่งเมืองสังขบุรีที่ทุกคนจะต้องนึกถึงก็คือสะพานมอญ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาว พาดผ่านข้ามลำน้ำซองกาเลีย เพื่อให้ชาวไทยและชาวมอญไปหาไปมาหาสู่กันได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งในช่วงเช้าของทุกวันกิจกรรมที่เราจะเห็นจนชินตาบนสะพานไม้แห่งนี้ก็คือ ชาวบ้านจะมารอใส่บาตรกันอย่างอบอุ่น ไม่ว่าฤดูกาลไหนวิวทัศน์บนสะพานมอญก็จะสวยงดงามเสมอ ยิ่งในช่วงหน้าหนาวบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยไอหมอกสีขาวและอากาศที่หนาวเย็นช่ำ บรรยากาศโดยรอบจะเงียบสงบ มีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงอย่างเมืองบาดาลวัดวังวิเก การาม ใหม่ให้ได้ไปเที่ยวชมจึงทำให้ไม่ว่าใครได้มาสัมผัสที่นี้ต่างก็ต้องตกหลุมรัก สาม สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก สุสานทหารพันธมิตรดอนรักเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญได้อย่างดีเยี่ยม เพราะนี้คือสุสานของเชลยศึกสัมพันธมิตรที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมถนนแสงชูโตอำเภอเมืองกาญ บริเวณโดยรอบสุสานร่มรื่นสะอาดตา เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวและสวนดอกไม้สีสันสดใส มีบรรยากาศเงียบสงบ สามารถไปเดินเล่นพักผ่อนและเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ได้จากที่นี่ สี่ เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนศรีนครินทร์ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์มีพื้นที่อ่างเก็บน้ำกว้างขวางมากกว่า สี่ร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งนอกจากเป็นเขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้า และให้ประโยชน์ด้านการประมงแล้ว ที่นี้ยังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม โอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ บรรยากาศเงียบสงบ อากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวจึงนิยมที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่ ยิ่งในปัจจุบันมีรีสอร์ทสวยหรูพร้อมกับเครื่องเล่นในน้ำสุดสนุกตั้งอยู่ในเขื่อนจึงยิ่งทำให้เขื่อนศรีนครินทร์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน ที่นี้จะเหมาะต่อการเล่นน้ำคลายร้อนมากๆ ห้า อุทยานแห่งชาติลำคลองงู อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ห้ามพลาดของจังหวัดกาญ โดยเฉพาะใครที่ชอบกิจกรรมแบบผจญภัย ต้องมาสัมผัสที่นี่กันสักครั้ง เพราะภายในอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเป็นที่ตั้งของถ้ำสุดอลังการ มีทั้งถ้ำที่มีเสาหินปูนสูงที่สุดในโลก ซึ่งสูง หกสิบสองจุดห้า เมตร อย่างถ้ำเสาหิน ถ้ำที่มีม่านหินย้อยอันสวยงามสุดตระการตา อย่างถ้ำนกนางแอ่นเป็นต้น เส้นทางศึกษาธรรมชาติทั้งหมดจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานนำทาง เพราะป่ามีบริเวณกว้างใหญ่ และบางจุดยังอันตรายเกินกว่าที่คนทั่วไปจะสามารถเข้าเที่ยวชมได้ด้วยตนเอง หก ถ้ำกระแส ถ้ำกระแสเป็นถ้ำขนาดเล็กตั้งอยู่บริเวณริมหน้าผาเหนือคุ้งแม่น้ำแควน้อย ในตำบลลุ่มซุ่ม อำเภอไทรโยค ซึ่งติดกับทางรถไฟสายมรณะ โดยเป็นเส้นทางรถไฟจากกรุงเทพน้ำตกไทรโยค โดยจุดนี้จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดของเส้นทางรถไฟสายนี้ เพราะเป็นรางรถไฟสะพานไม้ที่สร้างขึ้นมาเลียบริมหน้าผา บริเวณถ้ำกระแสจึงเป็นจุดชมวิว รถไฟที่วิ่งเลียบริมผาคู่ขนานกับแม่น้ำแควน้อยเบื้องล่างได้อย่างงดงามที่สุด ภายในถ้ำกระแสจะมีพระพุทธรูปให้ได้ไหว้ขอพร อดีตเชื่อกันว่าที่นี่เคยเป็นที่พักของเชลยศึก เมื่อครั้งสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ เจ็ด เมืองปิล็อก หมู่บ้านอีต้อง ตำบลปิล็อกเป็นตำบลเล็กๆ ที่อยู่ไกลโพ้นสุดขอบภูเขาของชายแดนไทยฝั่งตะวันตก ครั้งหนึ่งที่นี่เคยรุ่งเรืองจากธุรกิจเหมืองแร่อย่างสุดขีด แต่เมื่อเกิดวิกฤตเกี่ยวกับราคาแร่ พร้อมทั้งมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ก้าวเข้ามาเหมืองแร่มากมายในตำบลปิล็อกก็ต้องปิดตัวลง และกลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ซึ่งออกซึ่งโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม หมู่บ้านอีต้องจึงเป็นศูนย์กลางของตำบลเล็กๆ แห่งนี้ที่มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ไปรษณีย์ ตลาดขายของสด ร้านกาแฟเล็กๆ ที่พัก และยังเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินป่าขึ้นสู่เขาช้างเผือกอีกด้วย แปด วัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสือตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ด้วยมีพระพุทธรูปปางประธานที่พรที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี ประดิษฐานอยู่อีกทั้งยังตั้งอยู่บนเนินเขาที่รายล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี บรรยากาศร่มเย็นสดชื่น โดยหลวงพ่อชินประทานพรพระพุทธรูป บางประทานพรที่ประดับด้วยกระเบื้องโมเสกสีทอง จะตั้งโดดเด่นอยู่อยู่บนเนินเขามีพระอุโบสถอัดมุกอยู่ทางด้านขวา ซึ่งมีการออกแบบอย่างละเอียดอ่อนสวยงามวิจิตรบรรจง นักท่องเที่ยวจะต้องเดินขึ้นบันไดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ขั้น เพื่อไปกราบไหว้หลวงพ่อหรือจะเลือกใช้บริการรถรางไฟฟ้าในราคา สิบ บาทเพื่อขึ้นไปยังด้านบนก็ได้เช่นกัน เก้า น้ำพุเก้า น้ำพุร้อนหินดาด น้ำพุร้อนหินดาดตั้งอยู่ที่ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ เป็นบ่อน้ำพุร้อนกลางป่า มีอุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะต่อการลงไปแช่เพื่อคลายความเมื่อยล้าของร่างกาย โดยน้ำพุร้อนจะผุดขึ้นมาจากใต้ผิวดิน แล้วไหลลงสู่บ่อปูนซีเมนต์ ทางเจ้าหน้าที่จะมีการเปลี่ยนน้ำทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ เพื่อให้ในน้ำเพื่อให้น้ำในบ่อมีความสะอาด โดยบริเวณรอบๆ บ่อแช่ตัวจะมีต้นไม้ร่มรื่น รวมทั้งยังมีการนวดตัว นวดเท้าสำหรับคนที่ไม่ได้ลงแช่น้ำอีกด้วย สิบ ตลาดน้ำกองถ่ายภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ายสุรสีห์ ตลาดน้ำกองถ่ายภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ภายในค่ายสุรสีห์ ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับสถานที่จริงในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ซึ่งมีบรรยากาศย้อนยุค มีบ้านเรือนไทย พร้อมทั้งกิจกรรมแต่งชุดโบราณ เพื่อถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก อีกทั้งยังได้เลือกซื้อของกินโบราณที่ขายในตลาดน้ำและบริเวณโดยรอบ ได้อิ่มเอิบกับบรรยากาศสุดชิลของเมืองเก่า และอิ่มอร่อยกับอาหารไทย ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ ที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงหกโมง ก็ขอจบคลิป ก็ขอจบคลิป สิบ ที่ท่องเที่ยวกาญที่ฮิตและบรรยากาศดีนะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อไม่เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ